ที่พรรคภูมิใจไทยกันก่อนนะครับคุณสรยุทธ์เพชรตระกูลเชิญครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ชัดเจนนะครับว่าวันนี้เราเล็งเห็นว่าปัญหาใหญ่ก็คือการที่จะทำอย่างไร ที่เราจะปรับโครงสร้างทางด้านภาคการเกษตรให้แข็งแรงขึ้นนะครับซึ่งเป็นภาคที่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนะครับมีอยู่ 3 เรื่องที่เราทำก็คืออันแรกคือการที่จะเพิ่มรายได้กับพี่น้องเกษตรกรอันที่ 2 ก็คือการที่จะลดต้นทุนในการผลิตและอันที่ 3 คือการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวนะครับซึ่งเราจะเริ่มจากอันแรกก่อนคือการที่จะเพิ่มรายได้พี่น้องเกษตรกรหนึ่งในนโยบายหลักของเราที่ออกไปคือการที่สร้างกองทุนประกันรายได้ภาคสินค้าการเกษตรนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าเรามีการพูดชัดเจนในส่วนของข้าวเนี่ยเพราะเนื่องเป็น ผลิตภัณฑ์หลักนะครับซึ่งเป็นคน 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ในภาคการเกษตรอยู่ที่ข้าวซึ่งเราบอกว่าตันละ 20,000 บาทนั้นทำได้จริงเหตุผลเพราะว่าเราต้องการที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในภาคเกษตรกรว่าอาชีพนี้ท่านสามารถยึดเป็นอาชีพที่มั่นคงได้และสามารถยืนอยู่ได้ในระยะยาวนะครับแข่งขันได้ซึ่งการที่เราสร้างเป็นโครงการประกันรายได้เนี่ยเรามั่นใจครับว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นท่านสามารถทราบราคาเกษตรล่วงหน้านะครับว่าท่านปลูกแล้วเนี่ยท่านจะขายได้เท่าไหร่อันที่ 2 ไม่เป็นการบิดเบือนกลไกตลาดเหมือนกับระบบจำนำนะครับท่านไม่ต้องมาเนตเรื่องสต็อกไม่มีต้นทุนนะครับและอีกอย่างหนึ่งท่านสามารถจะสร้างประสิทธิภาพในการที่จะสร้างความ สามารถในการแข่งขันในระยะยาวได้นะครับแล้วก็เม็ดเงินทุกอย่างเนี่ยตกเกษตรกร 100% นะครับอันที่2เนี่ยก็คือการที่จะเพิ่มรายได้ในส่วนอื่นเพราะว่าถึงแม้เราจะมีการพัฒนาระบบชลประทานไปแล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะต้องมีการดูในส่วนรายได้เสริมเพราะบางพื้นที่เนี่ยถึงแม้เราจะมีการเพิ่ม ประสิทธิภาพของระบบชลประทานเข้าไปแต่ว่ายิวของการผลิตก็ยังไม่สามารถจะ cover รายได้ทั้งหมดได้ช่วงที่ off season นะครับทางเราเองก็มีการเพิ่มในส่วนของการที่เราทำตัว กองทุนด้านการท่องเที่ยวเข้าไปนะครับจังหวัด100 ล้านเพื่อจะไปสร้างงานนะครับแล้วก็ไปสร้างการธุรกิจที่อยู่ในภาคชุมชนนะครับแม้กระทั่งส่วนการโอท็อปเราก็ยังส่งเสริมต่อเนื่องไปและอีกส่วนหนึ่งก็คือเราพยายามล้างหนี้เกษตรกรโดยพูดถึงกองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่งจะแตกต่างกับการที่บอกว่าไปเพิ่มเงิน1 ล้านบาทนะครับสิ่งที่เรามองเห็นประเด็นปัญหาคือว่าวันนี้ในส่วนอาชีพเสริมที่ทำกันมา10 ปีเนี่ยผ่านระบบกองทุนหมู่บ้านเนี่ยปัจจุบันเนี่ยบริหารไม่เป็นระบบนะครับแล้วก็ตอนนี้มีภาระที่ติดลบอยู่นะครับซึ่งเราก็จะไปล้างหนี้ที่มีอยู่ทั้งหมดทิ้งก่อนนะครับแล้วก็เดิมที่เข้าใจว่าได้ไปฟรีแล้วไม่ต้องใช้คืนแล้วเป็นหนี้สะสมเนี่ยแล้วก็ไปกู้นอกระบบมาเติมเข้าไปแล้วมันแก้ปัญหาไม่จบเนี่ยเราก็จะไปดำเนินการนะครับล้างของเก่าทิ้งให้หมดนะครับแล้วก็จัดระบบใหม่นะครับแล้วก็มีระบบคณะกรรมการที่ถูกต้องแล้วก็มีระบบการกลั่นกรองนะครับว่าโครงการไหนที่ไปทำเพื่อสร้างให้เกิดรายได้นะครับแล้วก็ใส่เงินเข้าไป1 ล้าน ทุกๆหมู่บ้านนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราเสริมเข้ามาถัดมาเนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของการลดต้นทุนในการผลิตนะครับในส่วนการลดต้นทุนการผลิตก็อันแรกที่ผมพูดไปคือระบบชลประทานซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 28 ล้านไร่แต่มีประสิทธิภาพแค่ 2 ล้านไร่นะครับทำอย่างไรที่จะเพิ่มให้ 28 ล้านไร่มีประสิทธิภาพ ถ้าหากมีเนี่ยท่านจะได้ผลผลิตข้าวประมาณ 29-30 ล้านตัน เหมือนกับที่ท่านใช้อยู่ในปัจจุบัน 68 ล้านไร่ ท่านจะเหลือ40 ล้านไร่เนี่ยไปใช้ในภาค ด้านพลังงาน และก็ภาคการเกษตรในรูปแบบอื่น เดี๋ยวผมจะพูดต่อในภาค 2 ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็แน่นอนนะครับก็คงคล้ายกันก็คือลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้ แต่สิ่งที่เติมมาคือสร้างโอกาสในรายได้เสริม เพราะว่าช่วงนอกฤดูการเพาะปลูกก็จะหาทั้งทางด้านการท่องเที่ยวถูกไหมครับและสร้างโอกาสทางการผลิตโอท็อปแต่สิ่งสำคัญซึ่งต้องรอฟังรายละเอียดคือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันมองยาวขึ้น แต่เพิ่มยังไง อันนี้ต้องตาม
อันนี้อย่างยั่งยืนด้วย
ครับใช่ครับ
นะฮะ